สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง อธิภัทร นนทภาเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้ นะครับ วันนี้ช่วงเช้าๆนี้นะครับ ผมก็จะไป ร่วมทำบุญที่วัดนะครับ นั่นก็คือการเทศน์มหาชาตินะครับ ซึ่งผมก็ได้รับ กันที่ สิบเอ็ด นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมา พาผู้ชมนะครับ มารับความรู้สาระดีๆ นะครับ ในเรื่องของการเทศน์มหาชาติครับท่านผู้ชมครับ การเทศน์มหาชาติเป็นการถ่ายทอดบทบาทชีวิตพระเวสสันดร ผู้มีความโอบอ้อมอารีบำเพ็ญทานบารมียิ่งใหญ่ ในฐานะพระโพธิสัตว์ จัดเป็นเรื่องราวที่มี ค่าแก่การศึกษาเพิ่มพูนสติปัญญาแก่สังคมในยุคปัจจุบัน ในวงการผู้นับถือพระพุทธศาสนาเชื่อกันว่าถ้าได้ฟังเทศน์มหาชาติครบ สิบสาม กัณฑ์ และดำเนินชีวิตตามหลักธรรมะที่ท่านประมวลไว้ในพระคัมภีร์ จะได้รับผลดีถึงสามชั้นคือ หนึ่ง ชาตินี้ชีวิตจะสุขเย็น ดังเช่นอริยชน เพราะมีธรรมะรักษา สอง ครั้นแตกกายทำลายขันธ์ จะมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า สาม จะได้พบพระศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรในอนาคต ผู้ที่ฟังแล้ว ย่อมมีจิตใจผ่องแผ้วเบิกบาน ทำบุญทำทานเป็นการบูชาเทศแต่ละกัน ย่อมจะก่อให้เกิดผลอานิสงส์ไปเป็นตามจิตจำนงที่ปรารถนา เวสสันดรชาดก พระพุทธองค์ทรงยกขึ้นแสดงแก่พุทธบริษัท เมื่อครั้งที่เสด็จไปโปรด พระประยุรญาติเป็นครั้งแรก ณ วัด โคธาราม เมืองกบิลพัส ใจความของเวสสันดรชาดก ได้ทรงยกจริยวัตรพระเวสสันดรขึ้น สอนพระประยุรญาติทรงประกาศถึงน้ำพระทัยอันยิ่งใหญ่ของพระเวสสันดร แม้ เมื่อประสบทุกข์ ก็ไม่ทรง ย่นย่อท้อถอย ทรงเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นสุขได้อย่างอัศจรรย์ เป็นการเสวยพระชาติที่ยิ่งใหญ่โดยทั่วไป เรียกว่ามหาชาติ นักปราชญ์ทางพระพุทธศาสนา ทรงพรรณนาเรื่องราวของพระเวสสันดร โดยแบ่งเป็นตอนๆได้ สิบสาม กัณฑ์ กันที่หนึ่งทศพรสิบเก้าพระคาถา ว่าด้วยพรสิบประการที่พระอินทร์ทรงประทานแก่นางเทพธิดา ชื่อว่าผุสดี ผู้เป็นมเหสีซึ่งทูลขอไว้ในวันจจุติจากสวรรค์ลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ลักษณะพรสิบประการที่นางทูลขอเช่น ขอเกิดในสีวีปราสาท ขอให้จักขุชาติคมขำ ขอให้คิ้วโก่ง นงดำ ขอให้มีนามว่าผุสดี ขอให้ได้พระโอรสผู้มีบุญ ขอให้ท้องไม่นูนเมื่อครรภ์ เป็นต้น อานิสงส์จะได้รู้จักเป้าหมายในการอธิษฐานในใจ การทำบุญทำกุศล ว่าหวังจะให้ตนประสบสุขอย่างไรบ้าง กันที่สอง หิมพานต์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ พระคาถา เมื่อพระนางผุสดี จุติจากสวรรค์มาปฏิสนธิ เป็นพระราชธิดาของพระเจ้ามัทราช เมื่อเจริญวัย สิบหก พรรษา ได้รับการอภิเษกเป็นพระมเหสีของพระเจ้าสนชัย พระประมุขแห่งพระนครศรีพี ต่อประสูติพระราชโอรสทรงพระนามว่าเวสสันดร ในวันเดียวกันนั้น นางช้างฉันทันได้ตกลูกเป็นช้างเผือกขาวบริสุทธิ์ ได้ชื่อว่าปัจจัยนาค ต่อมาพระเจ้าสนชัยได้ทรงมอบราชสมบัติแด่พระเวสสันดร และให้ทรงอภิเษกสมรสกับนางมัทรี เป็นคู่บารมีในการบริหารบ้านเมือง พระเวสสันดรทรงมีพระนิสัย น้อมไปในการบำเพ็ญทาน ทรงมุ่งบริจาคเป็นอารมณ์ เมื่อเกิดภาวะฝนแล้งในแคว้นกลิงคะ ประชาชนจึงมาขอช้างปัจจัยนาค พระองค์ก็ทรงประทานให้ อันเป็นเหตุให้ชาวเมืองสีพีไม่พอใจ ทูลให้พระเจ้าสัญชัยเนรเทศไปสู่ป่าหิมพานต์ อานิสงส์ในชั่วชีวิตหนึ่งจะไม่พลัดพรากจากคนรักของรักและยศศักดิ์ที่ตนมี กันที่สาม ทานกัน สองร้อยเก้า พระคาถา ก่อนพระเวสสันดรจะเสด็จออกพระนครศรีพีทรงบริจาค สัตตสกลมมหาทาน ทานเก้าสิ่ง สิ่งละเจ็ดร้อย ทรงมีพระนางมัทรี พระกัณหา และพระชาลี รวมสี่ชีวิตตามเสด็จไปประทับที่ป่าหิมพานต์ ระหว่างทางมียาจกมาทูลขอพระราชทานรถและม้า พระองค์ก็ทรงเมตตาทานให้ ในที่สุดทั้งสองพระองค์ก็ทรงอุ้มพระโอรสพระราชธิดาเสด็จพระดำเนินสู่ป่าหิมพานต์ อานิสงส์ความมีชีวิตสมบูรณ์พูนสุขและความมีทรัพย์สิน มั่งคั่ง มั่นคง ลงตัว เพราะถูกจัดสรรบันดาลด้วยทานบารมี กันที่สี่ วนประเวศ ห้าสิบเจ็ด พระคาถา เมื่อพระเวสสันดร พระนางมัทรี พระกัณหา และพระชาลี สี่ชีวิต เสด็จดำเนินสู่ป่า วนาสน ความทราบถึงพระเจ้าเจตราชกษัตริย์แห่งมาตุนคร จึงทูลอ้อนวอนให้ทรงเป็นกษัตริย์ครองมาตุนคร แต่พระเวสสันดรก็ทรงปฏิเสธ พระเจ้าเจตราชจึงได้ทรงพรรณนาหนทางไปสู่ป่าหิมพานต์ว่าคดเคี้ยวเลี้ยวลด ประการใด โดยทรงให้พรานเจตบุตรเป็นผู้กำหนดจุดรักษาประตูป่าเพื่อระวังรักษามิให้ผู้ใดเข้าไปรบกวน ครั้งนั้นพระอินทร์ทรงมีเทวบัญชาให้พระวิษณุกรมเทพบุตรเนรมิตศาลาให้สองหลัง พระเวสสันดร พระนางมัทรี พระกัณหา และพระชาลีได้ทรงผนวด และเป็นพระอาดาบสโดยมีอาสมศาลาสองแห่งเป็นที่ทรงอาศัย อานิสงส์ชีวิตจะได้รับการคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยในทุกสถาน ในทุกเมื่อ กันที่ห้าชูชก สามสิบเก้า พระคาถา กล่าวถึงชูชกผู้เข็นใจอาศัยอยู่ในบ้านทุนวิทย์ต่อเนื่องเมืองกลิงคราช รวบรวมเงินที่เที่ยวขอทานมาได้ร้อยกษาปณ์แล้วได้นำไปฝากไว้กับเพื่อนพรานผู้หนึ่งเป็นเวลานาน ต่อมาพรานผู้นั้นจนลงจึงใช้จ่ายเงินของชูชกจนหมด เมื่อชูชกทวงถาม จึงไม่มีเงินให้ จึงยกอมิตตาลูกสาวให้เป็นภรรยา อมิตตาได้ทำหน้าที่เป็นภรรยาที่ดีจนเป็นที่เลื่องลือไปทั้งหมู่บ้าน ขอให้เกิดสถานการณ์วุ่นวายไปทุกครอบครัว คือพวกสามีต่างได้ช่องตำหนิภรรยาของตนว่าสู้อมิตตาไม่ได้ จึงทำให้ผู้เป็นภรรยาทั้งหลายเกลียดชังอมิตตา ส่วนอมิตตาเห็นว่าชูชกหลงไหลในความสาวของตน จึงออกอุบายให้เฒ่าชูชกไปขอพระกัณหาชาลีมาเป็นข้ารับใช้ ชูชก จึงออกเดินทางไปถึงปนสถานที่พรานเจตบุตรรักษา แล้วหลอกพรานว่าตนคือพระราชสารของพระเจ้าสนชัย มาเชิญพระเวสสันดรเสด็จกลับพระนคร พรานเจตบุตรหลงเชื่อ จึงเลี้ยงดูปูเสื่อ อย่างดี อานิสงส์ จะเกิดไหวพริบในการเจรจาเป็นที่มาแห่งความสำเร็จ จะประสบช่องทางที่ดี กันที่หก จุลพล สามสิบห้า พระคาถา กล่าวถึงเส้นทางในป่าโปร่ง หรือป่าเล็ก ซึ่งเป็น ทางเดินที่พรานเจตบุตรชี้ให้ชูชก ไปหาพระอัจจุตฤาษีเพื่อให้ช่วยชี้ทาง ไปต่อ ถึงวงกฏ อานิสงส์ จะเป็นคนไม่หลงไหลในอบายมุข ไม่ติดสุขอย่างมัวเมาเหมือนกระทงหลงทางตลอดชีวิต กันที่เจ็ดมหาพลแปดสิบพระคาถา พรรณนาถึงป่าใหญ่ที่ชูชก เดินมาจนถึงอาสม พระอัจจุติฤาษี แล้วหลอกพระฤาษีว่า ตนเป็นคนคุ้นเคยกับพระเวสสันดรมาก่อน พระเจ้า อัจจุตฤาษีมิสงสัย จึงให้ชูชกพักแรมด้วยหนึ่งคืน รุ่งเช้าก็ชี้ทางไปป่าหิมพานต์ไปสู่อาสม สถานพระเวสสันดร ในป่านี้มีราชสีห์สี่จำพวกอาศัยอยู่ได้แก่ หนึ่ง ตินราช ตินราชสีห์ สอง กาลสิงห์ สาม ปันทุสุระปะรุดิน สี่ ไก่สรสิงหราช เป็นที่หวาดกลัวของคนทั่วไป อานิสงส์จะมีลาภยศ สุขสรรเสริญที่เหนือกว่าใครๆ กันที่แปด กุมาร หนึ่งร้อยเอ็ด พระคาถา กล่าวถึงชูชกผู้ผจญความลำบาก เดินทางไปขอสองกุมารจากพระเวสสันดร ขณะที่พระนางมัทรีเข้าป่าหาผลไม้ด้วยความห่วงใย จึงสั่งเสียพระกุมารทั้งสองให้ระวังเนื้อระวังตัว ดังนั้น พระกัณหาชาลีจึงพากันเดินลงไปซ่อนตัวในสระบัว พระเวสสันดรรู้เข้าจึงเดินตามรอยเท้า ไปเรียกสองกุมารขึ้นมาจากสระ ให้มาเป็นสำเภาทองพาพระองค์ไปสู่นิพพาน แล้วพระองค์ทรงยกสองกุมารให้ชูชก บันดาลให้บังเกิดความมหัศจรรย์บนแผ่นดิน ชูชกผูกแขนสองกุมาร แล้วเคี่ยนต่อเคี่ยนตีต่อหน้าพระเวสสันดร จนพระองค์เกิดบันดาลโทสะเกือบระงับดับไว้มิได้ อานิสงส์จะประสบชัยชนะในทุกกรณี จะมีปัญญาบารมีเจิดจ้า สามารถขบคิดปัญหาต่างๆได้ กันที่เก้ามัทรีเก้าสิบพระคาถา กล่าวถึงพระนางมัทรีกลับจากป่าหาผลไม้ ไม่เห็นพระกัณหาชาลี จึงทูลอ้อนวอนถามพระเวสสันดร แต่พระเวสสันดรไม่ทรงตอบ เพราะเห็นว่า พระนางกำลังเหนื่อยมา พอทราบว่า พระลูกรักพลัดพรากจากไป เกรงว่าจะเป็นอันตรายที่เกิดขึ้นจากความโศกเศร้า พระนางมัทรีออกตามหา กัณหาชาลีตลอดทั้งคืนยันรุ่ง จนรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างสุด จนสลบไป พระเวสสันดรจึงยกเศียรพระเศียรนางขึ้นวางบนตักแล้วเอาน้ำรดพระอุระ เมื่อพระนางฟื้นคืนมาจึงตรัสบอกความจริง และขอให้พระนางอนุโมทนาสาธุการ ในบุตรทานครั้งนี้ด้วย อานิสงส์จะได้บุตรธิดาผู้มีรูปโฉมงาม มีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ ประพฤติแต่คุณประโยชน์โทษไม่มี กันที่สิบสักกบับสี่สิบสามพระคาถา กล่าวถึงท้าว สักกเทวราชคือพระอินทร์เกรงว่าถ้ามีใครมาขอพระนางมัทรีพระเวสสันดรก็จะประทานให้อีก จึงจำแรงกายเป็นพราหมณ์มาขอไว้ก่อน เมื่อพระเวสสันดรหลั่งน้ำให้แล้ว พราหมณ์จึงขอฝากไว้ก่อน พระนางมัทรีก็อนุโมทนาจัดว่าเป็นทานบารมีอันยิ่งใหญ่ เป็นเหตุให้เกิดปฐพีสั่นไหวไปทั่วท้าวสักกะเทวราช จึงสำแดงกายให้ปรากฏ และให้พระเวสสันดรขอพรได้แปดประการ อานิสงส์จะเป็นผู้มีชีวิตราบรื่น ทำการน้อยใหญ่จะได้ รับการสนับสนุนจากมหาชนส่งผลให้ทำการได้สำเร็จ กันที่สิบเอ็ด มหาราช หกสิบเก้า พระคาถา กล่าวถึงชูชกสองกุมาร เดินทางมาถึงป่าใหญ่ เทพเจ้าแปลงร่างเป็นพระเวสสันดรและพระนางมัทรีมาคอยดูแลพระกุมารทั้งสอง เมื่อเดินทาง มาถึงทางแยกสองแพร่งที่จะไปนครกลิง คะและนครศรีพีเทพเจ้าก็ดลให้ชูชกเดินหลงเข้าไปในนครศรีพีและพาสองกุมารไปถึงหน้าพระที่นั่ง โดยมิได้มีใครทักท้วง พระเจ้าสัญชัย โปรดให้ชูชกและสองกุมารเข้าเฝ้าและโปรดให้เบิกพระราชทรัพย์ไถ่ถอนพระกัณหาชาลีตามพิกัดค่าที่พระเวสสันดรกำหนดไว้ พระราชทานสมโภชรับขวัญและเตรียมการไปรับพระเวสสันดร ขณะเดียวกันพระเจ้ากรุงคลิงคละ โปรดให้พราหมณ์แปดคนนำช้างปัจจัยนาคมาถวายคืน ฝ่ายชูชกบริโภคอาหารเกินขนาดฝ่ายธาตุกำเริบท้องแตกถึงแก่ความตาย อานิสงส์จะเป็นผู้ มีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สิ่งที่รักจะเสียไปจะได้คืนมาโดยเร็ว กันที่สิบสอง ชกษัตริย์สามสิบหกพระคาถา กล่าวถึงพระเจ้าสนชัยให้พระ ชาลีช้างปัจจัยนาคนำกองทัพ รับพระเวสสันดรเมื่อพระมหากษัตริย์ได้พบกันก็บังเกิดความรู้สึกทั้งดีพระทัยและเศร้าโศกอย่างรุนแรง ทรงกันแสงสุดจะประนามจนสลบไป บรรดา เสวกามาตย์ก็สลบทั้งหมดครั้งนั้นแผ่นดินสั่นไหวและเท้า สหัสนัย เทวราชบันดาลฝนโบกขรพัดตกลงมา ประพรมชุบชีพให้ ชื่นบานฟื้นคืน ลมปรุดีทุกคน อานิสงส์ จะช่วยให้ มีชีวิตและครอบครัวที่ร่มเย็นเป็นสุขปราศจากทุกข์มาหา กันที่สิบสามนครกันสี่สิบแปดพระคาถา กล่าวถึงพระเวสสันดรได้รับคำทูลเชิญให้ลาผนวด เมื่อรับพระราชสมบัติและให้ทำพิธีราชาภิเษก ในบริเวณอาสมแล้ว จึงทรงช้างปัจจัยนาคเดินทางกลับนครศรีพี บรรดาสัตว์น้อยใหญ่ที่เคยอาศัยร่มพระบารมี คุ้มครองปกป้องอันตรายภัยพิบัติต่างพากันเศร้าโศกเสียใจ เมื่อพระเวสสันดรกลับมาครองพระนคร ก็มีหาฝน สัตรัน รัตน มาสกตก ไปทั่วพระนครให้เป็นทานแก่ชนทั้งหลาย พระเวสสันดรครองพระนครศรีพีจนพระชนมายุ หนึ่งร้อยยี่สิบพรรษาก็สวรรคตไปบังเกิด ในดุสิตเทวโลก อานิสงส์จะช่วยให้ชีวิต อยู่เย็นเป็นสุขในท่ามกลางหมู่ญาติมิตรชีวิตปราศจากโรคภัย มีพลานามัยสมบูรณ์เมื่อถึงคราวสิ้นใจจากไปบังเกิดบนสวรรค์ มีพระนิพพาน เป็นที่ไปในเบื้องหน้า กับท่านผู้ชม ที่กำลังรับชมรับฟังนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นในเรื่องของ พระเวสสันดรชาดกนะครับที่ มีขึ้นในวันนี้นะครับที่วัดมอเศรษฐีนะครับที่บ้านที่ผมก็จะไปร่วมทำบุญ นะครับได้กันที่สิบเอ็ดนะครับเราก็จะมาดูปิดท้ายนะครับเรื่องของการบูชากันต่างๆตามปีเกิดด้วยนะครับกันที่หนึ่งทศพรสำหรับผู้ที่เกิดปีชวดมีคาถาสิบเก้าคาถานะครับกันที่สองหิมพานต์สำหรับผู้เกิดปีฉลู มีคาถาหนึ่งร้อยสามสิบสี่คาถากันที่สามทานกันสำหรับผู้เกิดปีขาน มีคาถาสองร้อยเก้าคาถากันที่สี่วนประเวศ สำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะมีคาถาห้าสิบเจ็ดคาถากันที่ห้าชูชกสำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรงมีคาถาเก้า เจ็ดสิบเก้าคาถา กันที่หก จุลพลสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเสง มีคาถาสามสิบห้าคาถากันที่เจ็ดมหาพลสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมีย มีคาถาแปดสิบคาถากันที่แปดกุมารสำหรับผู้ที่เกิดปีมะแม มีคาถาร้อยเอ็ดคาถา กันที่เก้ามัทรีสำหรับผู้ที่เกิดปีวอกมีคาถาเก้าสิบคาถา กันที่สิบสักกบับสำหรับผู้ที่เกิดปีระกามีคาถาสี่สิบสามคาถา กันที่สิบเอ็ดมหาราชสำหรับผู้ที่เกิดปีจอ มีคาถาหกสิบเก้าคาถา กันที่สิบสองชอกษัตริย์สำหรับผู้ที่เกิดปีกุลมีคาถาสามสิบหกคาถากันที่สิบสามนครกัน รวมชะตาปีเกิดมีคาถาสี่สิบแปดคาถา ค่ะท่านผู้ชมก็สรุปรวมความนะครับในเรื่องของเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดก สิบสามกันพันคาถานะครับสรุปรวมความเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกสิบสามกันพันคาถาครับสำหรับวันนี้นะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับก็ขอบพระคุณนะครับทุกการกดไลค์การกดแชร์การติดตามช่องอธิภัทรนนทภานะครับใน อี พี หน้าเราก็จะมีสาระดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ครับขอสาธุบุญกับทุกท่านจงบังเกิดขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนขอให้รวยรวยรวยทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ